สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดห้วยเสียงหำครับพี่น้องนี่ครับผม น้องนี่ก็เป็นน้องที่ผมว่าคนหากินดีครับพี่น้องเพราะว่า มันไกลทางเนาะครับพี่น้อง ไกลทางไกล ถนนนะครับพี่น้องไกลถนนแล้วก็ น้องมันเปลี่ยนนะครับส่วนใหญ่คนก็สิมากลางด่างกลางม่องครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกะ ปลามันจิตื่นครับลังเทือแต่ว่ามื้อนี้ผม อยากมาลองเหยื่อเขียด น้องนี่ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เขียดมา30โตครับ กับเบ็ดคันยาวเฮามื้อนี้สิมาลองเหยื่อเขียดให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับพี่น้อง เขียดโม่ครับ เหยื่อเขียดโม่ นี่ครับผม การได้เหยื่อมาส่วนใหญ่เหยื่อผมก็ สไตล์ผมหากินแบบบ้านๆเนี่ยผมก็สิเอาเหยื่อที่ผมหาได้นะครับเป็นหลักมาใส่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่า เหยื่อปลาอีหลีก็เป็นเหยื่อจากธรรมชาติแหละครับพี่น้อง วงจรชีวิตมันก็กินกันเองแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาใส่น้ำกันว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับไม้ สิมีปลา ตีบ่พี่น้อง เกี่ยวข้างครับ ดินมาแกนแต่ละพี่น้อง โอ้ ปลาสวด ลอยครับ มันจะใส่ซุปไปน้ำปลาได้นะพี่น้อง ใส่ซุปไปน้ำปลาเลยครับ ครับผม เขียดเฮาเดี๋ยวถามมาเบิ่งผลงานกันครับ ครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ มาเลาะเบิ่งเบ็ด นำกันครับพี่น้องมื้อนี้ออกมาสวยจังหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผม มาสวยจังหน่อยครับ เป็นจังไดครับพี่น้อง เขียดเฮา ยังคือเก่าครับพี่น้องหลังนี่ <laughs> นี่ครับผม ปลาบ่ตีเลย ปลาคือบ่ตีเนาะพี่น้อง หลังนี้ก็ยังครับพี่น้อง เหยื่อก็ยัง โอ้ย หลังนี้เหยื่อหลอนครับ หลังนี้เหยื่อหลอน ครับพี่น้องลุ้นเบ็ดนำกันเช้านี้ เป็นยังไงครับไม้นี่เหยื่อเขียดเฮาพี่น้อง คือบ่ล่ะ ตั้งปุ่นเขาเจ้ากลางไอ้ยามองครับพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งหลังนี่พี่น้องเบิ่งขั้นเบ็ด เบิ่งขั้นเบ็ดพี่น้อง ขั้นเบ็ดเปียกมันยอดโอ้ย มีปลาดึงอยู่ครับพี่น้องมีปลาดึง พี่น้องเบิ่งหลังนี่ น้องเบื้องหลังนี่ โอ้โหพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเบิ้ง ของดีครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับผมเหยื่อเขียดเอาแล้วครับปรากฏ กดโอ้โห กดไง โอ้เบิ่งพี่น้อง ถือกยังพี่น้องวะ ถือกหลังครับพี่น้อง กอหลัง นี่ครับผม โอ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับพี่น้อง เจอแบบนี้ กอหลังครับพี่น้องแสดงว่าหลุดแล้วมากอหลัง ครับผม นี่น้อง เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย มากอหลังเฉย นะครับขาดมันสิมันแต่ครับพี่น้อง ไปครับผม โอ้ยปรากฏตัวนี้สะอ่อนเลยพี่น้อง ปลาบ่ค่อยตีมันเลยครับพี่น้องเขียดยัง นี่ครับผม น้องเขาเป็นประมาณนี้แหละ เป็นจังไดครับ มีบ่ โอ้หลังนี่ปลาตีครับ โอ้ยตีอยู่ครับพี่น้อง บ่ถือ
มองบ่ถือเนาะ
มันคือบ่ถือมอง ปลามันไปใส่หูบ่
มันปลาไปสูง สูงเราบานมันก็ ขวมไปเลยน้ำมอง
ปลาขาวมันบ่
ปลาขาว โอ้
จักปากเนี่ยมอง
มอง ที่หาปาก
ปลากระไหลเนาะมันคือบ่ถือมา
โอ้ยมันเก่ง
จักหุดจักคือหยังเนาะ
เออมันฉลาดมันมาพ่อมองมันก็รู้
เออ สลัดแม่นปลานี่แหละ ครับพี่น้อง บ่มีปลาตีกันยังคือเก่าเขียด นะครับพี่น้อง หลังนี้คือจังดินดิ้น พี่น้อง มีปลาครับมีปลา ปลาถึก ปลาถึกเด้อครับพี่น้อง นี่ครับผม คอ โอ้ตัวงาม ไงเติบอยู่ นี่แหละ รุ่นนี้แหละ เออ รุ่นนี้ก็ถือว่าได้การแล้ว ครับผมอุ้ยตัวงาม โอ้ได้การได้การพี่น้อง ไม้นี่ โอ้มีปลาตีอยู่พี่น้อง คือว่าแหละครับพี่น้องเนื้อเขียนนี่ได้การอยู่ครับพี่น้อง ยังคือเก่า คันมันตีมันก็สิตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยบรรยากาศดีเด้พี่น้องเช้าๆ 6 โมงมาสวยอยู่บ่เช้าบันไดหรอก ผมมา6 โมงครับมื้อนี้ หลังเงียบครับ กับท่าเรือหม่องจอดเรือเขาเจ้าโอ้ ไททานิกครับพี่น้องไททานิก <laughs> เออ ทางนี้ก็เงียบครับพี่น้องบ่ถึกนะครับเขียดนั่นคือเก่าเขียดผมสิปล่อยครับ ทำงานให้เราครับพี่น้องมื้อนี้ ลุยกัน ลุ้นนำกันครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็ถืกครับพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าตาย นี่ครับผม คอ ตัวบ่ใหญ่ ตัวนี้ ตัวนี้ตายวะ นี่ครับผม ปลาค่อ พอดีแหละพี่น้อง ปลาค่อ ได้หลายตัวนี่เฮ็ดเฮิ่นแส่ไว้ แดดเดียว เฮ็ดแส่ อยากขึ้นอยากกินครับ บ่ได้ตัวใหญ่ๆ มาเฮ็ดแส่ <laughs> โดนแล้ว คุณครับ ตั้งนั้นก็มีงัวมีควายครับพี่น้อง ไปครับผม หลังนี้เป็นจังได๋ บ่ถืกครับหลังนี้ พี่น้อง หลังนี้มีดิ้นครับ มีดิ้น หลังนี้มีดิ้นครับ ไหนนะ เอาเลยครับ เอาแล้ว เดี๋ยว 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 พี่น้อง โอ้ย ถืกแล้ว ถืกแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อครับพี่น้อง ค่อได้อครับพี่น้อง นี่ครับผม ค่อครับ พับ ไปครับ ในการพี่น้อง โอ้ หลังนี้เหยื่อยังครับ อู้หูหู หนักเลยครับพี่น้อง เริ่มหนักแล้ว เริ่มหนักแล้ว เอ้ย มื้อนี้ นี่ครับผม หลังนี้ก็ยังครับพี่น้อง <laughs> เหยื่อยัง ปลาบ่ตีครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อ เขาเจ้าถามว่าเอาเขียดมาใส่ครับ ส่วนเขียดนี่ไต่เอาครับ ยังคืน <laughs> ไม่ได้หลับไปนอนหรอกครับ หาเหยื่อ นะครับผม หลังนั้นบ่ยังครับ ไอ้บ่ยัง บ่ตี แม่งเข้าตาบัดนี้ นี่ครับ ทางพุ้นเพิ่นยังกู้มองอยู่ครับพี่น้อง เบ็ดเฮาสิหมดละเนาะ ลุ้นต่อ ยังหลังสองหลังมั้ง หลังข้างหน้าสิโกงๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย ปลา ปลาพี่น้อง ปลา ปลาพี่น้อง พุ้นน่ะ เอาแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว ปลาครับพี่น้อง ปลา ของพี่น้อง ของเนี่ย จับตัวกัน นี่ครับผมปลาคอ คออีกแล้ว สวยๆครับ เนาะขวาตัวงามเลย แล้วครับ โอ้พี่น้อง ในการครับพี่น้องวันนี้ น้องปลาตีตัวใหญ่เลยครับ หลังนี้เป็นจังได ยังมีห้อยปลาตีอยู่ครับ แต่ว่า บ่มีปลาครับพี่น้องเบิดแล้วครับเบ็ด เบิดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่ง ผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้องผลงาน เบ็ดเหยื่อเขียดเฮาพี่น้องเบ็ดคันใหญ่คันยาวเฮาพี่น้องใส่หนอง ห้วยเสียงหำครับพี่น้องโอ้ย หาโต งามๆเลยครับพี่น้องปรากฏ กดถือตัวใหญ่เลยครับพี่น้องกดใหญ่เลย กดใส่แขน <laughs> ครับผมปลาคอกับโตงามครับพี่น้องโอ้ย คุ้มครับมื้อนี้ มันหมานครับพี่น้องโอ้ยเกิดมาเพิ่งเคยปลา ติดเบ็ดแบบกอหลังนี่ครับพี่น้องครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่เจอช็อตแบบนี้ครับ สวยๆครับพี่น้องโอ้หมานใส่ใหญ่ๆมื้อนี้ พี่น้องมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็จัดที่เด็ดให้พี่น้องอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ หนักตึงๆครับพี่น้องมื้อนี้ เต็มๆปลาตัวใหญ่งามๆครับ เหยื่อเขียดน้องห้วยเสียงหำครับพี่น้องก็ ถือว่าได้การเลยครับพี่น้องเพราะว่า เป็นปลาสิบตีไปไหนถือว่า ได้มาหาหกเอ้ยหาโตนี่แหละ พอซีเนาะปรากฏหนึ่งตัว ปรากฏนี่ที่เด็ดเลยครับพี่น้องกอหลังดีนะที่มันอยู่ครับพี่น้อง มันดิ้นพันแนวไหนวะเนี่ยมันเลยไปกอหลังมาที่นี่ครับพี่น้อง เบ็ดบัวเด็กกอป่าครับเบ็ดกออยู่หลังมัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆคือเก่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมจังบ่พลาดคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไป สิมยังให้พี่น้องเบิ่งกะทารุ่นทาชมทาเบิ่งไปกันครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ